Wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาเว้าเล่าสู่กันฟังคือเก่าค่ะ แม่บ้าน in USA ก็บ่ได้ออกมานั่งเว้าเล่าแชร์ประสบการณ์ก็โดนแล้วเนาะค่ะ ก็มีแต่คลิป เพราะว่าช่วงนี้เป็นคลิปหน้าฤดูใบไม้ผลิข้างนอกบ้านกับใบไม้เขียวชอุ่ม บรรยากาศกำลังสวย ดอกไม้ริมรั้วหน่อไม้ริมรั้วก็กำลังขึ้นค่ะกำลังเพลินกำลังเพลิดเพลินในบรรยากาศใบไม้เขียวชอุ่ม เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงฤดูหิมะตกมาหลายเดือน พอช่วงหิมะหมดไปฤดูใบไม้เข้ามา ก็จะเห็นคลิปประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าน้องณลินก็ได้ออกไปวิ่งเล่น มีความสุขสนุกสนานได้ดูบรรยากาศธรรมชาติรอบบ้านอีกฤดูกาลหนึ่งเนาะค่ะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาเว้าเล่าพรหมลิขิตนำพาให้ได้มาเจอกับสามีฝรั่งเนาะค่ะ มา เริ่มเม้ามอย หอยสัง เข้าเรื่องกันเลยค่ะ พรหมลิขิตนำพาให้มาเจอกับสามีฝรั่งได้ยังไงเนาะว่าซั่น การที่เราจะได้มาเจอสามีฝรั่งนี่บ่แม่นว่าเราจะไปนั่งอยู่ในทุ่งนาแม่บ้านก็เคยเว้าเล่าแล้วเนาะว่า อยากเจอสามีฝรั่งเฮ็ดจั่งใดน้อจะได้มีแฟนฝรั่งอย่างเพิ่นอย่างเขาบ้างบ่แม่นไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนาเดะ เข้าไปเว็บไซต์นะคะ มันมีเว็บไซต์ให้หาคู่จับคู่ก็หลายแล้วค่ะ พิมพ์เข้าไปโลดค่ะ อยากได้แบบใดเลือกได้เลยประมาณนี้ค่ะ แต่ส่วนตัวของแม่บ้านแม่บ้านก็ได้แชร์ไปแล้วว่าแม่บ้านบ่ได้เข้าเว็บไซต์หานะคะ ไม่ได้เข้าเว็บไซต์หานะคะ มันก็เป็นพรหมลิขิตนำพาให้ได้มาเจอกับพ่อณลินค่ะ เพราะว่าแม่บ้านก็เฮ็ดงานอยู่ในสิ่งว่าในส่วนที่บ่ค่อยมีฝรั่งหลายค่ะ แม่บ้านเฮ็ดงานในโรงแรมค่ะ เฮ็ดงานในโรงแรม เวลาแขกมาก็มีทั้งแขกไทย แขกฝรั่ง แขกจีน แขกหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ลูกค้าแต่ละประเทศแต่ละถิ่นก็ได้เข้ามาจองมาเจอมาจอง แม่บ้านเฮ็ดงานอยู่แผนกจิมนะคะ อยู่ในส่วนของจิมค่ะ เวลา customer เข้ามาเล่นจิม แม่บ้านก็จะคอยหาน้ำมาเสิร์ฟ หาผ้าเช็ดตงผ้าเช็ดโต พาไปหม้องจุดที่เพิ่นจะเข้าไปเล่น ไปใช้บริการประมาณนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ แม่บ้านถึงได้มาเจอกับพ่อณลิน พรหมลิขิตนำพาจะให้มาเจอกับสามีฝรั่ง ส่วนมากจะเจอคนดีหรือบ่ดี จะเจอคนฮ้ายหรือบ่ฮ้าย ใจดี มันก็แล้วแต่เนาะ อธิบายบ่ถูกค่ะ ฝรั่งมันก็คล้ายๆกันกับคนไทยค่ะ มีทั้งดี มีทั้งบ่ดี มีทั้งจน มีทั้งรวย ความจนความรวยเข้ามาอีกแล้วเนาะ โอ้ย มันเข้าเรื่องกันบ่นี่ มันจูนกันบ่นี่ฮะ ที่ออกมานั่งแชร์นี่มันจูนกันบ่ฮะนี่ฮะ นี่แหละค่ะ พรหมลิขิตนำพาของเส้นทางของเมียฝรั่งของแม่บ้าน in USA ก็ประมาณนี้ค่ะ เฮาบ่ได้อยู่ในสังคมฝรั่งหลายๆ แต่ในทุกวันนี้มันก็มีเว็บไซต์ให้เฮาเข้าไปหาคู่ เข้าไปหาเลือกเจอกันได้เนาะค่ะเนาะ มันก็ง่ายมากสำหรับคนที่อยากมีผัวฝรั่ง คำว่าผัวนี่ล่ะมันถึงสะใจเนาะค่ะ อย่าว่าแฟน แฟนค่ะ โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้ ยังทันได้เป็นผัวเป็นเมียกัน เป็นภรรยากันเนาะ เว้าผัวแล้วแม่บ้านก็ได้ อีสานคักอีสานแน่ นี่ล่ะค่ะ อีสานขนานแท้ อีสานขนาน ช่างมันเถาะ คำว่าพรหมลิขิตนำพานี่มันก็มีหลายอย่างเนาะ พรหมลิขิตแท้ พรหมลิขิตบ่แท้ พรหมลิขิตแท้ก็คือได้อยู่คู่ครองกันไปโดนๆนานๆ จนมีลูกมีเต้า มีลูกมีเต้าออกมาให้ได้เลี้ยง ให้ได้เชยชมประมาณนี้ค่ะ ประมาณแม่บ้าน in USA นี่แหละค่ะ ประมาณนี้เลย ถ้าพรหมลิขิตนำพาให้ได้เจอคนที่บ่จริงใจ คนบ่ดี คนบ่ฮักเฮาอีหลีอีหลอประมาณนี้ ฮักจริงๆ รักจริงๆ ประมาณนี้ล่ะค่ะ อีหลีอีหลอก็ได้ มันก็เข้าใจกันเนาะค่ะ บ่ต้องพูดให้ลึกซึ้งถึงขนาดนั้น คนบ่ดีมันก็มีตัวอย่าง ฝรั่งบ่ดีก็มีให้เห็นหลาย ออกข่าวหนังสือพิมพ์ ออกข่าวอมรินทร์ ให้ได้พ้อกัน ให้ได้เจอกันก็มากโข เห็นบ่ โอ้ย ฝรั่งฆ่าเจ้า ยัดถุงยัดถัง แม่บ้านก็ตามข่าวอยู่ประจำ แม่บ้านก็ได้เห็น อันนี้มันก็เป็นพรหมลิขิตที่บ่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเฮาเองค่ะ คนที่เฮาคบกันได้ประมาณหนึ่ง เฮาก็ต้องมองและรู้แล้วค่ะว่าคนดีหรือคนบ่ดี ให้ฟ้าวตีโตห่างออกมา ตาดีได้ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย คือแม่บ้านเคยแชร์คลิปไปแล้ว มันก็เหมือนคนไทยค่ะ จะหรั่งหรือไทยก็คนคือกัน จิตใจใต้สำนึกคือกันหมดล่ะค่ะ บ่ว่าหรั่งหรือไทย ให้เข้าใจตรงนี้นะคะ โอ้ย ได้ผัวฝรั่ง ได้แฟนฝรั่ง คือสิดีคัก มันบ่แม่นค่ะ ให้เอาความคิดตรงจุดๆนี้ออกไปค่ะ ให้มองเป็นครึ่งๆนะคะ สำหรับความคิดของแม่บ้าน in USA นะคะ ให้มองเป็นครึ่งๆ เพื่อเจ็บ เพื่อความผิดหวัง ให้มาก ให้ฮักในโตตนของเฮามากที่สุดค่ะ บ่แม่นว่า โอ้ย ฝรั่งมาจีบ คือสิเป็นคนดีหมด แล้วก็คือสิรวยสุขสบายไปหมด บ่แม่นค่ะ บ่แม่นค่ะ ฝรั่งไทย มันก็คนคือกัน จิตใจใต้สำนึกคือกันหมดล่ะค่ะ ให้เฮามองและก็ศึกษาให้ดี ก่อนที่จะเอาชีวิตตัวตนของเฮานี่ล้ำลึกเข้าไปให้จนแบบถอนโตออกมาบ่ทันประมาณนี้ ต้องฮู้จัก คิดเผื่อ คิดเผื่อ คิดเผื่อจั่งใดวะติ เพื่อเจ็บ ประมาณนี้ค่ะ อธิบายบ่ถูกค่ะ โตๆกันแล้วเนาะ โตๆกันแล้ว สำหรับสาวๆ อายุ 40 50 60 ก็ผ่านโลกมาได้ครึ่งค่อนแล้ว ก็น่าจะเข้าใจในการดูและมองคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเฮา ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวของแม่บ้านนี่ ก็เคยผิดหวังในชีวิตครอบครัวมาแล้ว เพราะว่าแม่บ้านเป็นคน ยังไงดีล่ะ แม่เลี้ยงเดี่ยวมาแล้วค่ะ แม่บ้านมีลูกกับผัวคนไทยมาแล้วคนหนึ่งค่ะ แม่บ้านอาจจะพูดหยาบคายหรือยังไงก็ไม่ต้องถือสาเนาะค่ะ ถ้าสามีหรือแฟน มันก็เป็นภาษาอีก สำหรับคนที่เพิ่นนั่นล่ะค่ะ สำหรับแม่บ้าน คนบ้านๆ คนบ้านๆก็จะเรียกว่าผัวเนาะค่ะ ผัว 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 ประมาณนี้ค่ะ อย่าถือสาเนาะค่ะ ขำๆไป อย่าซีเรียส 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 แม่บ้านก็มีในจุดโมเมนต์ขำๆ เออๆ ตลกๆ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆเขาเรียกว่าบ่เต็มบาทค่ะ คนที่คบและเป็นเพื่อนกับแม่บ้านมาจริงๆเลย เขาจะบอกว่าแม่บ้านเป็นคนติงตองและบ่เต็มบาทค่ะ แต่ว่ามันก็ตลกดีนะคะ มันก็จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ให้เราบ่ใคร่แก่ เอ้ย บ่ใคร่แก่ เบิ่งหนังหน้าตีนกากระทืบหน้าแล้วบ่แก่ เหนียงก็หย่อนแล้ว 45 บวกบวก เอาหยังมากเนาะค่ะเนาะ จะเข้า 48 49 แล้วเอาหยังมาก โอ้ย ยอมรับ ยอมรับเถอะแม่ปาง ปรางค่ะ ปราง หันลิ้น บางคนก็จะฟังปาง เห็นบ่ บ่ออกรอเรือค่ะ ปางธรรมดาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ อยากชื่อปรางว่าซั่น มะปรางว่าซั่น โอ้ย เอาตามนางงามสมัยตะกี้ดอกค่ะ ชื่อจริงๆนะบ่ได้ชื่อมะปรางดอกค่ะ ชื่อจริงๆ อีพ่ออีแม่ตั้งให้มาก็อีจอยล่ะค่ะ อีจอยค่ะ อีจอย เข้าใจกันเด้อค่ะ อีจอยค่ะ แม่บ้านมาเปลี่ยนเอาเองค่ะ เข้ามาในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตามเขานิยมเปลี่ยนชื่อกันสมัยตะกี้ แม่บ้านก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นมะปราง แท้จริง ชื่อจริง อีแม่อีพ่อเพิ่นตั้งให้ก็อีจอยค่ะ อีจอยค่ะ อย่าถือสาเนาะค่ะเนาะ อย่าไปเอิ้นตามล่ะ แม่บ้านได้เปลี่ยนมาเป็นมะปรางแล้วนะ เบิ่งตา เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนมาเป็นมะปรางแล้ว บ่ได้ชื่ออีจอยแล้วเด้อ บ่ต้องเอิ้นแล้วนะ อีจอยน่ะ ข้อยบ่มัก ข้อยมักมะปราง โอ้ย ออกนอกเรื่องไปละ ไปละ นี่ล่ะค่ะ พรหมลิขิตนำพาค่ะ พรหมลิขิตนำพา ให้ได้มาเจอคนดี ครอบครัวที่ดี อบอุ่น อย่างพ่อณลินค่ะ โอ้ย โชคดีของแม่บ้าน in USA หลายค่ะ คนรอบข้างก็ดี แม่ย่าก็ใจดี ป้าผู้ใหญ่ก็ใจดี จะโชคดีอะไรขนาดนี้เนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ อยากอวด บ่แม่นหยังดอกค่ะ อยากอวด โอ้ย บ่แม่นค่ะ บ่แม่นอยากอวดค่ะ อยากแชร์ อยากแชร์ อยากเว้า เล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิป ใต้คลิปค่ะ อยากให้แม่บ้านออกมาเว้าเล่าแชร์เรื่องหยังสำหรับตัวแม่บ้าน ถ้าออกมาเว้าเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้ฟังได้ ก็จะมานั่งเว้าเม้ามอยต่อเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ออกมานั่งเม้ามอยกะหลายต่อหลายเดือนแล้ว วันนี้ก็เป็นโอกาสดี อาจจะเว้าติดๆขัดๆข้องๆวกไปวนมาก็ทนๆฟังให้แม่บ้าน in USA นำแน่เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าอยากให้แม่บ้านออกมานั่งหมอย นั่งหมอย นั่งหมอย บ่แม่นหมอยเด้อค่ะ หมอยค่ะ หมอย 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 โอ๊ย ไปละ ไปกันใหญ่ละ เลอะเทอะใหญ่ละ ขอบคุณหลายๆกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งมาแยงให้ กำลังใจแม่บ้าน in USA ค่ะ ฮักทุกคู่ทุกคนคือเก่าล่ะค่ะ บ่ฮักไผก็ฮักไทเจ้านั่นล่ะ ฮักไทเจ้านั่นล่ะ ที่คอยเข้ามาจอบ คอยเข้ามาส่อง เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ ติชม ให้กำลังใจตลอดมาเนาะค่ะเนาะ
I wonder if God got a plan for everyone.
ไปแบบนางงาม
I wonder if I could take a second run.
ขอบคุณหลายๆ
'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target.